สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มา มาเบิ่งดอกไม้สวยงามจ้ะ นะจ้ะ ตาลายเนี่ยเด้อเด้อ เด้อจ้ะเด้อ นะจ้ะ สีสันสวยงาม นี่จ้ะ เห็นบ่พี่น้องเพิ่นเฮ็ด จัดสวนหย่อมงามงามพี่น้องจ๋า นี่ดอกไม้ ข้างนอกดิจ้ะงามแท้เด้ สีสันสีม่วง สดใสจ้ะ โอ้ยงามงามพี่น้องจ๋านี่ มาเบิ่งเอาโลด เฮ็ดให้เราสดชื่นเด้อจ้ะเด้อ ดอกกุหลาบเพิ่นบ่ทันได้มีดอกเด้อจ้ะเด้อกำลังปลงยอดจ้ะ คันดอกกุหลาบ ดอกอันนี้เพิ่นอันนี้ไป ดอกกุหลาบก็สิมาจ้ะ นี่จ้ะ มันก็แซมกับดอกกุหลาบ สีสันสดใส ดอกหัวเสียงรถเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเป็นถนนนะจ๊ะเนาะ นะจ๊ะ เรื่อยขึ้นมาดอกงามงามพี่น้องสีสดใสสวยงามจ้ะ นะจ๊ะ ดอกไม้ ดอกไหล เฮ็ดให้เราสดชื่นพี่น้องจ๋า นี่ก็เป็นหย่อมหนึ่งพี่น้อง มันจะออกสีเหลืองเด้อจ้ะเด้อสลับกับสีม่วงสวยงามจ้ะ ดอกกุหลาบเพิ่นกำลังแตกใบเด้อจ้ะเด้อ ยังบ่ทันได้มีดอกจ้ะดอกกุหลาบแต่ดอกกุหลาบพันธุ์นี้เพิ่นจะเป็นพันธุ์น้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ดอกพันธุ์น้อยๆเดี๋ยวจักหน่อยก็สีสันสวยงามจ้ะ นี่จ้ะ เพิ่นจัด แต่งได้สวยงามพี่น้อง ทางล่างนี่จะเป็นหม้องจอดรถเด้อจ้ะเด้อ เป็น ชั้นจอดรถหลายชั้นพี่น้อง แต่ทางเทิงเพิ่นเฮ็ดเป็นสวนหย่อมจ้ะให้คนได้นั่งได้หยังเนาะ นั่นเสียงระฆังโบสถ์ เตือนแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจักหน่อยฝนก็สิตกพี่น้อง น่ะจ้ะดอกไม้สวยงาม สีสันสดใสเด้อพี่น้องจ๋านี่ อันนี้ก็เป็นสีม่วงดอกน้อยๆมีผึ้งอันบินแล้วเด้อพี่น้องจ๋านี่ น่ะเห็นบ่ มีผึ้งบิน บินตอม ดอกไม้สวยงามจ้ะเพิ่นก็มี ผึ้งมีหยังบินตอมเป็นเรื่องธรรมดาจ้ะ ดอกอันนี้ก็ขึ้นแล้วพี่น้องดอกทิวลิป แต่บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นพันธุ์หยังนะจ้ะเด้อ อยู่บ้านยายบ่ทันได้ขึ้นเด้อพี่น้อง แต่อันเป็นดอกตุ่มๆอยู่จ้ะ แต่อันนี้เพิ่นก็เป็น ดอกบานแล้วนะจ๊ะเนาะ น้ำดอกก็จะหล่นแล้วนี่ นะจ๊ะ มันแซมไว้กับอันดอกกุหลาบเด้อจ้ะเด้อ แซมไว้กับดอกกุหลาบสวยงามมากพี่น้องเพิ่นจัดเพิ่นจัดดอกไม้ได้สวยงามเลยพี่น้องเพราะว่าพวกเพิ่นเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ เพราะอยู่หม้องนี้จะเป็นของ รัฐบาลหมดเด้อจ้ะเด้อ จ้ะ สวยงามมากพี่น้องจ๋า ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะความสดชื่น แบบซี้เพิ่นก็เฮ็ดให้เราสดชื่นพี่น้อง เพิ่นจะเฮ็ดให้เรารู้ว่า หน้าหนาวหน้าหิมะกำลังสิหมด แต่ตอนนี้ก็มีอุณหภูมิติดลบแหน่อยู่เด้อจ้ะเด้อ จั่งซี้ล่ะจ้ะ คนเฒ่าเพิ่นก็พามานั่งเวลาหน้าร้อนจ้ะ มานั่ง มาเบิ่งดอกไม้สวยงามจ้ะพวกเพิ่นเฮ็ดให้ อากาศสดชื่นขึ้นพี่น้อง เพิ่นก็พากันมาย่างมานั่งเบิ่งเล่นจ้ะ แถบตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองจ้ะพี่น้องจ๋า หม้องนี้ก็จะเป็น ของรัฐบาลหมดเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นจะมี ประชุมนั่นประชุมนี่เกี่ยวกับ เมืองจ้ะ ผู้บริหารของเพิ่นนะจ้ะเนาะ พวกคณะครูอาจารย์นำแหน่จ้ะ เพราะว่า Pad Thai รู้เพราะว่าเห็น อ่าลาง ลางเพิ่นลางคนเพิ่นก็เป็นอั่นครูสอน ของลูกอั่น Pad Thai เนาะจ้ะเนาะเห็นพวกเพิ่นมา นี่จ้ะ สวยงามจ้ะ ขอโทษนะจ้ะพี่น้องจ้ะเฮ็ดให้ตาลายเด้อจ้ะเด้อ มันจ้ะพี่น้องสีขาว เห็นพะโลอยู่ นี่จ้ะพี่น้อง พูนจ้ะนะ สีสันสดใส เป็นสวนหย่อมพี่น้องจ้ะ เอาดอกไม้มาฝากพี่ต้นน้องนะจ้ะเนาะ สีสันสดใส นู่นจ้ะพี่น้องจ้ะดอกไม้หลายแฮง อยู่ในเมือง เฮ็ดให้สดใสเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยจ้ะ เนี่ย สีเพิ่นงามงามคือจั่งเป็นดอกอันนี่เด้อพี่น้อง ดอกพลาสติกซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ แต่เป็นดอกจริงหมดเด้อจ้ะเด้อ เป็นดอกจริงทุกดอกนะจ๊ะ ของเมืองนอกนะจ๊ะเนาะ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งพี่น้องจ้ะนั่น เห็นไหมมีสีเหลืองสีม่วง นั่นก็สีแดงจ้ะ ข้างๆนั่นก็เป็นหม่องจอดรถเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่ Pad Thai บ่ได้ถ่ายให้เห็นรถเพิ่นดอกจ้า นี่จ้ะ ดอกไม้สีสวยสดใส นี่จ้ะ ดอกไม้งาม ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพื่อความสดชื่น นี่จ้ะ เจ้าของรถก็อย่าว่า Pad Thai มาเฮ็ดหยังเด้อ Pad Thai บ่ได้เฮ็ดหยังดอกจ้ะ ถ่ายวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งดอกไม้สวยงามซื่อๆจ้ะ บ่กล้าเฮ็ดอิหยังเจ้าดอก นี่จ้า เดี๋ยวเพิ่นก็เป็นดอกสวยงามพี่น้องจ้ะ ขอโทษเด้อจ้ะเด้อเฮ็ดให้สั่นแหน่จักหน่อย เนี่ย ข้างล่างนี่เป็นหม่องจอดรถหมดเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเฮ็ดเป็นอันนั่นจ้ะ เฮ็ดเป็นสวนหย่อมให้คนมานั่งเล่นใต้ต้นไม้เวลาหน้าร้อนก็บ่ร้อนเด้อจ้ะเด้อหม้องนี้เพิ่นมีอันต้นไม้ให้เบิ่งอยู่ แล้วก็มีโต๊ะให้นั่ง อ่านหนังสือเป็นหย่อมๆอันสีแก้วๆนะจ้ะเป็นโต๊ะ เพิ่นให้มานั่งอ่านหนังสือ นะจ้ะดอกไม้ ดอกไม้เพิ่นจัดไว้สวยสีสันสวยงามจ้ะ นี่พี่น้องจ้ะ เฮ็ดให้เราสดชื่นจ้ะ อย่าถามเด้อจ้ะเด้อว่าดอกหยัง Pad Thai ฮู้ว่ามันงามแค่นั้นล่ะนี่ เนี่ยจ้ะ ต้นใหญ่พี่น้องจ้ะอยู่กลางเมืองเนี่ย ดอกสีสันสวยงามเด้อจ้ะเด้อ อยู่ข้างหลังธนาคารคอนธนาแบงค์นะจ๊ะเนาะ เนี่ยจ้ะ ธนาคาร อันหนึ่งที่อยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์จ้ะ พี่น้องจ้ะอยู่ใต้ต้นไม้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นสวนหย่อม เฮ็ดให้ แต่หม้องนี้บริเวณหญ้าตรงนี้ส่วนใหญ่หน้าซัมเมอร์จะเห็นอั่นเด็กน้อยคินเดอร์การ์เทินจ้ะ เพิ่นมาหรือว่า Spielgruppe อันน้อยๆอั่น คุณครูสิพามาปูเสื่อนั่งอยู่นี่ล่ะจ้ะเพราะว่ามันบ่มีรถเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าข้างล่างรถมันจั่งสิแล่น แต่เขาบ่ได้มาสวนมาขึ้นทางเทิงแล้วจ้ะเนี่ย จะมีโต๊ะให้นั่ง เป็นระเบียบเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ เลยโต๊ะนั่งก็จะเป็นดอกไม้ สีสันสดใส เฮ็ดให้เราสดชื่นได้พี่น้อง บ่ได้มีหยังหลายจ้ะมื้อนี้ เอาดอกไม้นานาชนิดมาฝากพี่ต้อนน้องจ้ะ นะพี่น้องจ๋า ดอกสีเหลืองสดใส นี่จ้ะ ตายายเพิ่นก็พากันเข็นกัน แต่อันคู่นี้ตาเป็นคน ตาเป็นคนนั่งจ้ะ คู่วังหนึ่งหันยายเป็นคนนั่ง ผู้เฒ่า เพิ่นพากันมาชมดอกไม้จ้ะ วันหยุดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ๋า ดอกไม้ต้นใหญ่ บริเวณนี้ก็จะเป็นพวกอันเด็กน้อยอนุบาลหรือว่าอันเด็กน้อยอันนี้จ้ะเพิ่นจะมา ปูอันสาด นี่จ้า สีสันสดใส สีขาวแล้วก็สีม่วง แล้วก็มีแซมสีเหลืองนำจ้ะ เอาขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำให้เด้อจ้ะเด้อ Pad Thai in Swiss สวัสดีจ้า